ครับ ตอนห้าโมงเป็นพิธีหลวงนะครับ อย่างที่บอกเล่าให้ฟัง พิธีหลวงเสร็จก็มีการ สวดพระพุทธมนต์ สิบรูป เทศหนึ่งกัน พระสงฆ์สวดพระฎีกาสวดอภิธรรม เสร็จแล้วก็จะต่อด้วยจะเป็นพิธีของพวกเราเอง อันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับ ในที่จะประชาสัมพันธ์ให้พุทธบริษัททุกท่านได้ทราบ ว่าหลังจากเสร็จพิธีหลวงก็จะเป็นพิธีอย่างนี้ต่อนะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่ง เอาละครับเนาะนะ ฉะนั้น ถ้าท่านใดนะครับ ท่านใด ผมเวลาว่างวันนี้ขอเชิญชวนอยู่ให้เสร็จงานเลยนะครับ เสร็จงานเพราะว่าวันนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาหลายท่านนะครับ มาหลายท่าน เท่าที่ทราบนะครับ เท่าที่ทราบ ในวันนี้ อาจารย์พระธรรมเทศนานั้น เท่าที่มีในมือผมก็คือ พระวชิรธรรมาจารย์หรือหลวงพ่อสุธรรมสุธรรมโม นะครับ ท่านเป็นองค์แสดงธรรมเท่าที่ข้อมูลข้อมูลในในมือผมนะครับ และขอประชาสัมพันธ์ต่อเนื่องนะครับ พูดคุยกับพุทธบริษัททุกท่าน ในเย็นแบบนี้